คุณผู้ชมเคยกินไหมครับก๋วยเตี๋ยวจิ้มโบราณครับ
นี่ค่ะ อันนี้เราจะทำน้ำจิ้มนะคะ
ผสมกันลงได้เลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวอันเสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มยาย เส้นก๋วยเตี๋ยวของเราจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เอาเผ็ดๆค่ะโอ้โหอร่อยมากค่ะ
สีสันจะได้แบบนี้เลยนะครับ
อยากให้ท่านผู้ชมมาชิมด้วยกันจังเลยนะคะ
โอ้โหรสชาติดีมากอ่ะ
ใช่แล้วก็ง่ายๆนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
วันนี้ก็เย็นเจี๊ยบนะแม่
เย็นเย็นอยู่ค่ะ วันนี้คุณยายไปตลาดยังเย็นเลยนะคะ
อืม
ต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวไปค่ะ
อืม นี่แล้วก็ชอบเอามอไซค์ไปกันนะ
<laughs>
<laughs> นี่คุณผู้ชมวันนี้นะครับมีเส้นใหญ่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เนี่ยบ้านผมจะชอบกินตาใบกล้วย
ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเป็นเส้นใหญ่ก็จะเป็นตาใบกล้วยสีแดงๆอย่างนี้นะคะ
ชอบเพราะว่ามันเหนียวหนึบดี
มันเหนียวหนึบแล้วก็ถ้าเป็นเส้นเล็กนะคะ ก็เป็นสีเขียว ก็นั่นก็เส้นเล็กก็เป็นสีเขียว แล้วก็เหนียวนุ่มอร่อยเหมือนกันนะคะ ตามใบกล้วย
อืม ทำอะไรอะแม่ของมีไม่เยอะ
โอ้ วันนี้คุณยายทำอะไรที่มันโบราณโบราณให้ลูกกินค่ะ รับรองได้ลูกไม่เคยกิน
ของโบราณเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อชอบครับชอบ
ก๋วยเตี๋ยวจิ้มสูตรโบราณนะคะ
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนคุณยายก็จะเอาไปนึ่ง แล้วก็กินกับซอส
เอ๊ะ เดี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวจิ้มเหรอ
ค่ะ
เรียกก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่น้ำเหรอ
จิ้ม ไม่ใส่น้ำค่ะ
ไอ้ย่าอ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวคุณยายจะ เนี่ยคุณยายตอนเด็กๆไม่มีอะไรนะคะ ก็ทำกินแบบนี้บางทีก็จิ้มซอสกินเลยบางทีก็ทำถ้าขยันขึ้นมาก็ทำน้ำจิ้มจิ้มราดอร่อยอร่อยนะคะ
อืม โอ้โห มามีอะไรบ้างครับ
นี่ค่ะ
โอ้มีกุ้งแห้งด้วยคุณผู้ชม
ค่ะอันนี้กุ้งแห้งนะคะ กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ
ครับ
คุณยายเดี๋ยวคุณยายจะเอาไปปั่นแล้วก็ทำกระเทียมเจียวราดนะคะ
อืม
มีน้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะ ต้นผักชี1ต้น อันนี้คุณยายสับไว้แล้วนะคะ ประมาณ 4-5 กลีบนะคะ อย่างนี้เดี๋ยวคุณยายจะเอาไว้ผสมน้ำจิ้ม จะมีพริกแดงจินดาสับ3เม็ดนะคะ
อืม
น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ น้ำมันหมู2ช้อนโต๊ะ อันนี้ไว้เจียวกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีกุ้งแห้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะปั่น แล้วก็จะมีนี่ค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวของคุณยาย1กิโล
อืม
มีน้ำเปล่า200 ml นะคะ
อืม
มาค่ะ
กุ้งแห้งนี่กี่ช้อนโต๊ะแม่ใช้
กุ้งแห้งประมาณ2ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะนะแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบมากชอบน้อยนะคะ
อ๋อไม่เกี่ยวกับเค็มไม่เค็มอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวเวลาเราปั่นแล้วเดี๋ยวเราเวลาเราจะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะพริกอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ
ครับ
มาค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียมกันก่อน
เจียวกระเทียมกันเลยครับคุณผู้ชม
จะเจียวกระเทียมคุณยายไม่ได้ปั่นกระเทียมเลยค่ะท่านผู้ชมขา
อ้าว อ้าว เจียวกระเทียมดิบซะ
<laughs> นี่ค่ะ
นี่เครื่องนี้ก็ใช้ดีใช้ทนนะครับคุณผู้ชมหาซื้อได้
ค่ะ นานแล้วนะ
ข้างล่างช่องได้เลยครับ
ค่ะ นานแล้วนะคะนี่ ง่ายมาก แค่นี้แหละค่ะเป็นอันเสร็จ
เรียบร้อยครับกระเทียมเหมือนได้กระเทียมสับอะ
ค่ะ
ผมลงลิงก์สินค้าไว้ให้ข้างใต้คลิปนะครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดแก๊สค่ะ
เปิดแก๊สกันเลยครับผม เย็นจนน้ำมันหมูเป็นไข่เลยครับคุณผู้ชมดู
ค่ะ
<laughs> ช่วงนี้หนาวแล้วครับ
อากาศเย็นมากค่ะ
นี่แล้วก็กระเทียมของเราครับ
ยายก็จะลดไฟไว้ก่อนนะคะ เอาไฟอ่อนนะคะเวลาเจียวกระเทียมกระเทียมเราจะได้เหลืองกรอบ ถ้าไฟแรงเกินไปมันจะไหม้นะคะนี่
แม่ก็ใช้กลางค่อนอ่อนเนี่ยแหละครับ
ค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมยายเหลืองแล้วนะคะ มายายจะตักขึ้นเลยนะคะ
โอ้ตักไว้พร้อมน้ำมันด้วยเลยนะครับ
ค่ะ เวลาเดี๋ยวเราคลุกเส้นเราก็จะใช้น้ำมันด้วยนะคะนี่ คุณยายจะเอาไฟกลางเลยนะคะนี่
อันนี้เรียกว่าอ่อนสุดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
กลางของแม่นี่คือข้างในสุดนะครับ
ค่ะ น้ำนะคะ
น้ำเปล่าครับ
นี่ค่ะ ยายใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ
น้ำตาลทรายครับ
ค่ะ
คนให้ละลายก่อนใช่ไหมแม่
ค่ะ
อันนี้เราจะทำน้ำจิ้มนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้เราจะทำน้ำจิ้มนะคะ
ละลายแล้วครับคุณผู้ชม
ละลายแล้วเราก็ใส่น้ำปลาเลยค่ะ น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะนะคะ
ปรุงในนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ น้ำมะนาวค่ะ2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะว่าเขาเปรี้ยวเค็มไหม นี่ค่ะ
เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ย
เค็มๆเปรี้ยวๆหวานๆ
สมกับเป็นของโบราณดีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า
ค่ะ เดี๋ยวเรา
ไม่มีอะไรมาก
ให้เขาเดือดอีกหน่อยหนึ่งนี่ค่ะ ยายก็จะพอแล้วนะคะ
เดือดแค่นิดเดียวก็พอครับ
ค่ะ คุณยายจะปล่อยไว้ให้อุ่นก่อนนะคะท่านผู้ชม มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะตั้งหม้อนี้แล้วนะคะ
นี่
เดี๋ยวเวลาเราจะกินเราต้องกินร้อนๆเลยนะคะ เราเอาก๋วยเตี๋ยว ลงไปนึ่งก่อนนะคะท่านผู้ชม แล้วเขาก็จะนิ่ม นี่ค่ะคุณยายจะปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ
ครับ ต่อไปเราจะมาปั่นกุ้งครับคุณผู้ชม
ค่ะ
กุ้งแห้งนะครับ
ค่ะกุ้งแห้ง โอ้สมัยก่อนยายไม่มีกุ้งตัวใหญ่แบบนี้หรอกค่ะ
เป็นกุ้งแบบ
มีกุ้งฝอยเลย
ฝอยเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วเมื่อก่อนทำไงแม่ตำเหรอ
กุ้งฝอยก็ไม่ต้องตำไม่ต้องปั่นเลยเอาอย่างนั้นเลยแม่
อ๋อ
<laughs>
นี่เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย นี่ค่ะ
เครื่องปั่นนี้อยู่กับแม่มาเกือบ
โอ้โห
20 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชม
ได้ค่ะ เก่าแล้วเก่าอีกนะคะเนี่ยสมัยว่าเนี่ย
ยี่ห้อนี้ทนนะครับฟิลิปเนี่ยดู
<laughs>
ดำหมดแล้วเนี่ย
คุณยายขัดยังไม่ออกเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้เขามีรุ่นใหม่แล้วนะครับ
ค่ะ มีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ นี่ค่ะ เก่ามากค่ะอันนี้ดู <laughs> คุณยายใช้ซะจน
รุ่นใหม่ก็ทนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมหาซื้อได้ในข้างใต้คลิปนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะน้ำของคุณยายเย็นแล้วนะคะมาค่ะ
นี่ผสมกันลงได้เลยครับ
ค่ะ กระเทียม ต้นผักชีลงได้เลยค่ะถ้าท่านผู้ชมชอบ รสจัดก็เพิ่มเติมได้เลยนะคะท่านผู้ชมก็ชิมเอานะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวอันเสร็จแล้วนะคะน้ำจิ้มยาย มาค่ะ
อันนี้เราก็นึ่งไป 5 6 7 นาทีนะครับ
นี่ ดูเส้นก๋วยเตี๋ยวของเราจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ไม่ต้องนึ่งนานนะเนาะ
นี่ค่ะ ค่ะคุณ
ได้แล้วนะครับ
ยายปิดแก๊สแล้วนะคะนี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวเราจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลงจานกันเลยนะคะ
เรียกก๋วยเตี๋ยวจิ้มใช่ไหมแม่
นี่ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวจิ้มโบราณครับคุณผู้ชม
สูตรโบราณนะคะนี่
ใช้เส้นใหญ่ด้วยนะเนี่ย
นี่ค่ะ
อันนี้เวลาเราจะกินเราก็ จับจิ้มเอาเหรอแม่
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะราดเอาก็ได้จิ้มเอาก็ได้ค่ะมาค่ะเพื่อจะไม่ให้เส้นเขาติดนะคะเราก็จะ คลุกน้ำกระเทียมเจียวนิดหน่อยนะคะ
คลุกๆยำๆครับ
ค่ะ อย่างเงี้ยเวลาเรากินอ่ะ เขาก็จะไม่เส้นมันก็จะไม่ติดกันนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมเคยกินไหมครับก๋วยเตี๋ยวจิ้มโบราณครับ
นี่ค่ะ
ผมไม่เคยกินแน่นอนแบบเนี้ย
แต่สมัยเด็กๆอ่ะคุณยายราดซีอิ๊วเลยสมัยก่อนอ่ะ
อ๋ออันนั้นก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะแบบนี้สำหรับคนมีตังค์นะคะแต่แบบพี่ละ จิ้มน้ำจิ้มน้ำปลาเงี้ยสำหรับคนไม่มีตังค์นะคะท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะ ถ้าเวลาเราจะกินเราก็เอากระเทียมเจียวราดอีก แล้วก็กุ้งแห้งโรยนะคะนี่อย่างนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ น้ำจิ้มของเรานี่ค่ะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ค่ะ
จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะแนวนี้นะคะนี่ค่ะเป็นอันเสร็จ
อันนี้เราตักใส่ถ้วยสักหน่อยไหมแม่เดี๋ยวเราเอาไปจิ้มบนโต๊ะเราเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะนี่
นี่ครับคุณผู้ชม
เอาเผ็ดๆค่ะ
สีสันจะได้แบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยเลยครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวจิ้มโบราณสูตรของแม่ครับคุณผู้ชมเคยกินกันไหมครับผม
มาค่ะ
นี่ผมไม่เคยแล้ววันนี้ได้กินของดี
นี่วันนี้คุณยายใช้ตะเกียบเลยนะคะ
นี่ อันนี้ความจริงมันก็ต้องตักใส่ตักใส่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่ค่ะ
แบบนี้เลย
ความเปรี้ยวความเค็มกับ ความหวานนิดๆนะคะของน้ำจิ้มแล้วก็ ความเค็มของกุ้งหอมกุ้งที่เราป่นนะคะหอมมากค่ะอร่อยแล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ โอ้โหอร่อยมากค่ะอยากให้ท่านผู้ชมมาชิมด้วยกันจังเลยนะคะ
นี่คุณผู้ชม
ค่ะ
ผมก็ไม่เคยกินหรอกนะแบบเนี้ย
น้ำ ใช่ใช่น้ำจิ้มเราไม่ต้องให้เค็มมากนะคะเพราะกุ้งแห้งเราจะออกเค็มนิดๆนะคะ เวลาเรารวยแล้วก็จะกินพอดีเลยค่ะมาค่ะท่านผู้ชม
มาผมขอชิมบ้างครับไม่เคยกินเลย
มาเลยค่ะ
มาครับคุณผู้ชมวันนี้อลังการเต็มโต๊ะหน่อยนะครับ
ค่ะ อร่อยรับรองได้ลูกไม่เคยกิน ตอนนี้คุณยายจะ หาทำที่ลูกไม่เคยกินนะคะ
ชอบครับชอบ
นี่ แล้วหนูก็ราดน้ำจิ้มลงไปอีกได้อร่อย
ต้องเพิ่มหน่อยเนาะต้องเพิ่มท่านหน่อย
ค่ะ เพิ่มนิด
นี่ความจริงเขายังไม่ราดบนเนี้ยเขาอยากจับจิ้มจับจิ้มใช่ไหม
ๆค่ะ ใช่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 ราดแล้วก็กินเลยราดแล้วก็กินเลยนะคะ
อันนี้เราทำไว้ถ่ายรูปให้คุณผู้ชมดูนะครับ
ค่ะ
กุ้งแห้งอีกสักนิดนึง ผมไม่เคยกินเลยครับคุณผู้ชมภาคผมไม่มี อยากกินอยากกิน
อร่อยมาก
โอ้
นะ บอกแล้วอย่าติดใจ
ว้าวตรงที่ กระเทียมเจียวกุ้งแห้ง รสชาติดีมากเลยนะเนี่ยแม่โอ้โห
อันนี้คืออะไร
พัตเตอร์มาครับ มาครับมาครับลูกสวัสดีคุณผู้ชมกันลูก
สวัสดีครับ วันนี้พ่อทำอะไรอ่ะ
วันนี้คุณยายมีก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยดูไก่ นี่ก๋วยเตี๋ยวครับลูก
ของหนูมี เบคอนครับ
อืม
นี่ค่ะท่านผู้ชมอร่อยอร่อยนะคะ
โอ้ยอร่อยแท้เลยเนี่ยแม่
ใช่
หนูอยากกิน
ยิ่งหน้าหนาวอย่างนี้นะเอาออกมาจากเตาแล้วกินเลย
อืม
ร้อนๆค่ะ
อร่อยมากครับคุณผู้ชม
ถ้าร้อนต้องใช้ความเย็นใช่ไหม
ใช่ครับนะ
ถ้าเย็นแล้วเราก็สามารถกินแบบยัดได้
<laughs> อ่ะครับนั่งดีๆนั่งลงไปครับ
มาลูกนั่งเลย
นั่งเลยครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ให้ไปกินในห้องก็ไม่ยอมมากินกับคุณผู้ชม
<laughs> นี่ ใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะครับเดี๋ยว
เป็น
นี่นะคะ
นี้นะครับ
ท่านผู้ชมเนี่ยคุณพ่อเขาซื้อมาให้นะคะก็ชอบจริงๆเลยค่ะ
ผมจะ ซื้อของเล่นให้ลูกไม่ค่อยบ่อยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าซื้อให้ทีหนึ่งเนี่ยเขาจะ รักษาของเขาแล้วก็เล่นอยู่อย่างนั้นนะจนเก่าจนพัง
ค่ะ เขาเล่นนะเขา ใช่ใช่ค่ะเขาจะถืออยู่นั่นแหละค่ะขนาดนอนหลับยังถือไว้เลยนะคะท่านผู้ชม
<laughs> หนูรักพ่อใช่ไหมครับ
นี่เลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โห
อร่อยมาก
รสชาติดีมากอ่ะ
ใช่แล้วก็ง่ายๆนะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไม่มีกุ้งตัวแบบนี้ก็ใช้กุ้งฝอยได้เลยนะคะไม่ต้องปั่น
อันนี้เป็นซอสอะไรอ่ะ
อร่อยมาก เป็นกุ้งครับ
ซอสกุ้งครับ
อ้าวทำไมมีพริกด้วยอ่ะ
มีพริกด้วยลูกอันเนี้ย
อร่อยมาก
เพราะทำแบบนี้ไม่มีพริกให้หนูหน่อยครับ
ไม่มีครับ
มีแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
นี่ไงวันนี้หนูกินเบคอนไงลูก
หนูกินเบคอนเลยครับ อร่อยมาก
โอ้แม่ผม ชอบอะหยุดกินไม่ค่อยได้
<laughs> นะติดใจแล้วค่ะ
อร่อย
คนไม่เคยกินนะคะ
หนูไม่ได้เคยกินอันนี้แบบไม่เผ็ดเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวคุณยายตอนเย็นเดี๋ยวคุณยายทำให้นะครับ
<laughs> นี่ครับ
ไม่ใส่ผักด้วยครับ
ครับครับโอเคโอเคโอเค
ไม่ใส่ซอสชีสและซอสมะเขือเทศและซอสมายองเนสด้วยครับ
ครับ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  เดี๋ยวนี้ก็จะสั่งเลยนะคะคุณยายว่า น้องจะกินแบบนั้นจะกินแบบนี้นะคะต้องทำไว้ให้ อร่อยมาก
ชอบแม่ผมชอบมากผมชิมหลายคำเลยเนี่ย
<laughs> ลูกลูกอร่อยค่ะ ถ้ายิ่งร้อนๆนะ
อ๋อ
อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะนึ่งให้อุ่นให้ร้อนเลยแล้วก็กินเลยนะคะ
เมื่อก่อน ใครทำให้แม่กินแม่คุณเหรอ
โอ้สมัยก่อนแล้วเหรอโรงก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้ๆกับบ้านเลย
อ๋อก็หาทำกินอะไรกัน
อยู่ตรงตลาดอะ ไปซื้อมาสดๆเลยแล้วก็
กุ้งฝอย
เอานั่นแหละแค่นั้นแหละแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยตำตำตำใส่พริกมะนาวน้ำปลาแค่นั้นจบ
มันดีมากเลยครับคุณผู้ชมผมนี่ชอบตรงที่มันเป็นกุ้งปั่น
ใช่เผลอๆไม่มีกระเทียมเจียวด้วยเมื่อสมัยก่อนอะ กิน อร่อยอร่อยเลยค่ะ เขาเรียกอาหารสูตรโบราณง่าย
กินให้หมด
ๆครับ <laughs> นี่แหละค่ะง่ายๆแต่ได้ความอร่อยนะคะท่านผู้ชม
ลองไปทำกันดูครับคุณผู้ชม ชอบจริง
<laughs> ลูกชอบแล้วนะคะ
ๆดีอ่ะดีแบบ ไม่รู้สิแม่รสชาติมันแบบพอใส่น้ำจิ้มเข้าไปแล้ว <coughs> เส้นก๋วยเตี๋ยวมีรสชาติขึ้นมา
ใช่
สองตัวนี้เพิ่มรสชาติใส่แค่นิดเดียวนะครับคุณผู้ชมกระเทียม
ใช่ใช่ค่ะ
ซอสกุ้งเผ็ดไหมไม่เผ็ดครับ
เจียวเนี่ย
กุ้งไม่เผ็ดครับ
ซอสกุ้งอ่ะ
ซอสกุ้งไม่เผ็ดครับ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
วันนี้ประมาณนี้ไหมครับ
<laughs>
<laughs>
กินกันต่อครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวพ่อกินกับหนูเป็นเพื่อนหนูโอเคไหม
โอเค
ครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่และพัตเตอร์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกแล้วก็ น้องพัตเตอร์นะคะ วันนี้ ก๋วยเตี๋ยวจิ้มสูตรโบราณแสนอร่อยของคุณยายกับข้าวเบคอนของพีเตอร์ด้วยนะคะ
อร่อย สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากสนับสนุนช่องนี้ขึ้นไปอีกนะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ
อะไรครับ
บ๊ายบายท่านผู้ชมยัง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กับลูก
นี่เดี๋ยวหนูจะทำอะไรให้ดู
แม่อร่อยมากเลยแม่อร่อยจริงๆผมไม่รู้มีเสน่ห์มนต์ขลังอะไรนะแต่อร่อยอร่อย
อร่อยไหม อร่อยจริงใช่ไหม
นี่
ว้าว เดี๋ยวพ่อกินกับหนูนะครับ
ครับ
อร่อยมากพ่อว่าอร่อยมากลูก สุดยอด แบบนี้